ของนัททิวไผ่งามวันก่อนมาจำแทบไม่ได้
โหดูเป็นเกาหลีนะ
รอ
โอ้โห
คะ
ดูเสียดูนะท่านผู้ชมดู
อยากให้เห็นภาพนี่เป็นเกาหลีจริงจังเลยนะคะ
อืม
เขาเพิ่งกลับจากเกาหลีซื้อมาฝากพี่
ก็ อะไรน่ะของกินเกาหลีต่างๆนะคะ
พวกเกาหลีทั้งหลายไง ถูกต้อง
ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ไปเป็นศิลปินเดี่ยวนะคะ สังกัดค่าย ซี เจ Entertainment ที่เกาหลีมานานกว่า สอง ปีนะคะ ก็กลับมาเยี่ยมนี่แหละนะคะ มาบอกพวกเราว่าจะมีซิงเกิลใหม่แล้วนะคะ ชื่อว่า Love Will Be Okay นั่นเองนะคะ เป็นแนวเต้นๆเหมือนเดิมค่ะ นี่ไปเปิดตัวในงานคอนเสิร์ตนะคะ M Countdown สองพันสิบสี่ ที่ประเทศเกาหลีเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครเป็นแฟนก็ไปดูได้ เอ็ม วี ปล่อยมาแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ถามว่าอยากจะกลับมาทำงานที่กรุงเทพหรือเปล่านะคะ น้องก็บอกว่าไปไปมามาดีกว่าครับ อย่างนี้สนุกกว่านะคะ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงน้องกันค่ะ
บ้างครับผมแต่ว่าคงไม่ได้ถึงขนาดกับเมืองไทย ถ้าเมืองไทยอาจจะแบบเยอะกว่าคนจำได้เยอะกว่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าของที่นู้นก็จะมีได้มีจำได้บ้างบางคนจะเรียกชื่อผมเป็นชื่อตัวละครที่ปีที่แล้วที่ปีที่แล้วไปรับเล่นมาอะไรเงี้ยครับแต่บางคนก็จะรู้ว่าเรียกนัททิวซิงเกิลล่าสุดนี้ที่จะออกเนี่ยเดี๋ยวจะ comeback แล้วยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยฝากฟังเพลงฝากดูมิวสิกวิดีโอกันเยอะๆแล้วกันครับ
ค่ะ
นัททิวเขารู้ว่าตอนนี้ถ้าเป็นเกาหลีจะต้องมา
นี่ไง
ค่ะ
ก็เลยมาด้วยเหมือนกัน
คนชอบ
ต้องมาหา
คนจำได้
อ่า